มีโจนออฟอาร์คคือใครไม่รู้ จินซีนะฮะ มีซาลาดิน แล้วก็ซีซ่า อันนี้คือ gacha สินะ เข้าใจทุกอย่างละ อุ้ย cutscene ทำสวยนะ เอาดี เอเลนอร์อันนี้คือเอเลนอร์เหรอเนี่ย Damn เชียกิลกาเมช อย่างล่ำ คีจินิ อังหะ อัสตัก อัสคอย Milestone complete Milestone complete อุ้ย แล้วมี cutscene ตึง เอาทุกคน สวัสดีครับผมจานยานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Civ Eras and Allies นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ของ Civilization บน iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา อันนี้ผมก็ลองเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดูว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้มีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ แล้วเป็นเพลง สิบหก เลยนะอันนี้ อันไหนลองเริ่มกันเลย อะไร Found City โอเค โอเค ก็คือต้องสู้กับเจ้าของช่องนะครับ เพื่อยึดช่องมา นี่มี barbarian ด้วย มาตั้ง outpost ใกล้ๆเมืองเรา อย่างนั้นเนาะ อะไรวะเนี่ย เราเจอฮีโร่นะครับ Reclusive Hero ลีโอนา ลีโอนิดา ลีโอนิดัส อ๋อ ลีโอไนดัส โอเค ฮีโร่มีพลังของตัวเอง ใช้พลังของฮีโร่เพื่อจัดการ barbarian สิ ครับพี่ เป็นเกม Civ ที่ดูไม่ไม่ไม่เหมือน Civ ที่สุดเลย ผู้คนของเจ้าขับไล่ศัตรูด้วยไม้กระบองโง่ๆอย่างนั้นเหรอ ได้เวลาเป็นทหารตัวจริงแล้วครับพี่ นั่นคือแม่ทัพเรากว่าจะเข้าไปโจมตีก็ต้องรอหกวินะฮะ โอ้ อันนี้คือหมุน gacha ใช่ไหม บอกที มีโจนออฟอาร์คคือใครไม่รู้ จินซีนะฮะ มีซาลาดิน แล้วก็ซีซ่า หน้าตาที่เราคุ้นเคย อันนี้คือ gacha สินะ เข้าใจทุกอย่างละ ให้หมุนห้ารอบ อุ้ย cutscene ทำสวยนะ เอาดี เอเลนอร์อันนี้คือเอเลนอร์เหรอเนี่ย Damn เราได้ฮีโร่ใหม่มาคือเอเลนอร์นะฮะ โอเค เราโยกย้ายเลเวลไปให้เอเลนอร์ แล้วเราก็จะเอาเอเลนอร์มาใส่ในกองทัพแทน ว่าสั้น You unlock tech มี tech ด้วยเหรอ Open Tech Tree อ่า มี planting โอ้ tech ก็คือใช้เวลา research อันนี้ไม่ turn based แล้ว แต่ว่าเป็นเวลาชีวิตจริงเลย ว่างั้น สิบห้าที โอเค
Other arts follow.
เฮ้ย
The farmers, therefore, are the founders of human civilization.
เชี่ ย แล้วพอ research เสร็จมีคนพูดเหมือนภาคหกเลยเดี๋ยวผมขอขออนุญาตดู gacha อีกรอบหนึ่ง มีฮีโร่อะไรบ้างอะขอดูหน่อยดิ ควีนดิโดหน้าตาดูดีเชียว เชียกิลกาเมช อย่างล่ำ รามเซส ลาเมส ซาลาดินนะฮะ ชาเลม ชา ชาเล แมกเน่ ในภาคเจ็ด หุ้ยดูดีมากเลยว่ะ ถึงแม้ว่า art style เนี่ยจะไม่เหมือนที่เคยมีมา แต่ว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบนะ ซีซ่า อเล็กซานเดอร์ ว้าว เพริเคิลด้วยเมื่อกี้ โตโยโทมิ ฮิเดโยชิ ว้าว เชี่ย มีซามูไรด้วย <laughs> มียามาโต้ มุซาชิ what the fuck หุย โคตรเท่เลย ฝั่งญี่ปุ่นนี่อย่างเท่ เชี่ย มูหลานก็มาเหรอ เชี่ย มีคูปด้วย อันนี้ตัวตึงนะ สี่จ้อง ดูดีนะ เอาดี โอ้ มีมีหลายตู้ด้วยเหรอ gacha มี Battle Pass ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อกัน
Our soldiers are the walls of Greece.
ไม่อยากเป็น player สอง เก้าสองเจ็ดอะ
The points of their spears are its territory.
Chapter สามนะครับ Foundation ได้เวลาขยายเมือง อ่ะ ให้เขาให้สร้าง Quarry นะ ได้เลย ยังไม่ค่อย get ระบบโดยรวมเท่าไหร่ แต่ว่า เออ มันหน้าตาอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นสิ่ง อุ๊ย เชี่ยมี cutscene ด้วย มูหลาน อย่างเท่เลยว่ะ What Battle Pass แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ สำหรับเกมเปิดใหม่ คือแบบว่าระบบแม่งเยอะไปหมดเลย มันทำให้ player รู้สึก overwhelm นิดนึง คือแบบว่า มันแบบว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ คืออะไรนี่ <laughs> ฉันไม่เข้าใจสักอย่างเลยน่ะ ฉันเล่นมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจสักอย่างเลย มันเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังนะ ยึดช่อง เรายึดช่องเราได้ resource แล้วเราก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้ chapter สี่แล้วครับ Initial Development โอ้ Alliance ก็คือ clan นั่นเอง พูดง่ายๆ ฮะ ทำไมช่องมันถึงขึ้นว่าบราซิลอะ หรือว่าเราอยู่ใน เราอยู่ที่บราซิลเหรอตอนนี้ ฉันงงนะ เอเลนอร์นี่ทำอะไรได้
Do you have a new story to share with me?
Heal Court of Love Heal เพื่อนได้ เชี่ยแล้วมี stat แบบ Attack Defense Int Agi ด้วยเหรอ นี่มันเกมอะไรนะ <laughs> เอาอะ คืออะไรไม่รู้ Barbarian Chief คีจินิอังหะอัสตักอัสคอยข้ามีความสามารถ ข้ามีความแข็งแกร่ง จงดู Milestone complete Milestone complete ต้องยึด หกพัน runes ก่อนที่เขาดาวจะจบ เขาดาวจบวันที่ สิบเก้า มิถุนา ห้าทุ่ม วันนี้ ยี่สิบ แล้วเพื่อน อันนี้เหมือนเป็น World Quest เหรอ อันนี้ไม่ผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ อ๋อ นี่ไงมันขึ้นว่า end ไปแล้วก็คือ ก็คือจบไปแล้ว ทุกคนบนโลก all player นี่จะหมายถึง player ทุกคนที่เล่นอยู่นะ ก็คือต้องต้อง capture rune ให้ได้ หกพัน แต่ว่าเราเก็บไปได้แค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเค แล้วก็จะมีอีเวนต์ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือเหมือนเป็นอีเวนต์นั่นแหละ แล้วมันก็จะมีอีเวนต์มาเรื่อยๆ อ่า ไม่ get ว่ะ <laughs> กูกูอ่าไปงั้นอะ Founder Skin เหรอ เชียเราเปลี่ยน skin เมืองได้ด้วย อ๋อ นี่คือ starter pack ที่เราได้มาจากการ pre-register นะฮะ ก็คือเมื่อกี้ได้ skin เมือง ได้กรอบชื่อ แล้วก็มี starter hero selector สามารถเลือกฮีโร่ได้จาก เก้า ตัว ว้าว มีใครเลือกบ้าง เดจังกึม ทาเคดะ ชินเกน โคตรเท่ คาซิเมอร์ ปูลาสกี้ ซีฉี เอเลนอร์ เรามีแล้ว โบดิก้า มาเรีย เทเรซา ลีโอไนดัส เลือกไม่ถูกอ่ะ แต่ว่าอยากได้ ทาเคดะ
Fierce as fire,
โคตรเท่ ไม่รู้ทำอะไรได้ แต่ว่าเท่ Advance to Classical Era ตอนนี้เราก้าม ก้ามเข้า ข้ามก้าวไปสู่ยุคคลาสสิกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะไอ้ skin เมืองเนี่ยมันโคตรไม่เข้ากับยุคสมัยเลย อันนี้เราอยู่ยุคคลาสสิกอยู่เลย แต่เมื่อกี้ผมจะทำเลยนะ ลืมไปแล้ว แต่เอาจริงผมว่ามันทำค่อนข้างดีนะ หมายถึง ถ้าให้มองแบบว่าเป็นกลางนะ ผมว่าเกมมันค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะ ระบบอะไรก็น่าสนใจ แต่ว่าอาจจะต้องลืมภาพจำของ Civilization ไปก่อน เพราะเกมนี้ไม่ใช่เกม Civilization นะฮะ สร้าง Industrial Zone ได้แล้วเหรอ ใช้อันนี้เพื่อเร่งเร่งได้ตามสไตล์เกมแนวเนี้ยนะ ผมไม่เร่งได้ปะ เหลืออีกสามนาทีเองอะ แต่มันไม่ให้กดออกด้วย โคตรแย่เลย งั้นผมนั่งรออย่างนี้สามนาทีได้ปะ สายบนนี่คืออะไร Your Civilization Enter New Chapter District Extra Q Research โอเค
The wisest of all counselors is time.
อ๋อ อันนี้เราเลือกได้สินะว่าเราจะโตไปเป็นอะไร อ้าว เราเลือกได้เลยว่าว่าเราจะเล่นเป็นอะไรนะฮะ มีอะไรให้เล่นมีกรีซ China อียิปต์ อังกฤษ ฟรานซ์ อเมริกา เยอรมัน Japan Korea ผมเล่นเป็น Japan แล้วกัน
Wisdom and virtue are like the two
ว้าว อุ้ยเราเล่นเป็นผู้หญิงเลยด้วย อันนี้ Korea นะฮะ จะเป็นสายสาย science ก็คือ Research Tech ได้เร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Japan จะเป็นสาย
A wise hawk hides its talons.
สายต่อสู้แล้วมั้งเนี่ยก็ถ้าเกิดว่า Morale ลดลงจะสูญเสีย Damage Reduction ลดลง แล้วก็เพิ่ม A เพิ่ม Army เอ พี Recovery Speed เอ พี คืออะไรไม่รู้ เยอรมันเมื่อยึดเมืองอื่นได้จะเพิ่ม
Not by
Hero Seed by สิบสาม แล้วก็ยึดเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าก่อสร้างลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ในเมืองหลวง อเมริกานะฮะ เพิ่ม Resource สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี ได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ France หลังจากต่อสู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Troop ที่เสียไปจะถูกเปลี่ยนเป็น Free Militia Trainer คืออะไรไม่รู้ แล้วก็อีกอันนึง Edict Recovery Time ลดสาม เอ้ย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ระบบมันเยอะ มากเลยวะอังกฤษนะฮะ
Hard time.
ได้ Silver มากขึ้น แล้วก็ต่อคิวสร้างได้มากขึ้นอีกอันนึง ของอียิปต์ Recover สามเปอร์เซ็นต์ Troop immediately ฟื้น สามเปอร์เซ็นต์ ของทหารหลังจากต่อสู้ แล้วก็ Endurance บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Endurance คืออะไรไม่รู้
To go as light.
China นะฮะ สร้างทหารเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ March Speed สวนสนามเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไม่ใช่ ของจีนมันมันสร้างถูกลง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมแปลผิดโทษที ของกรีซสร้างทหารเร็วขึ้นเหมือนกัน
Give me and I shall move the world.
ห้าเปอร์เซ็นต์สร้างสิ่งก่อสร้างเกี่ยวกับการทหารเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าอันไหนเก่งนะ
I know that tomorrow.
แต่ผมเลือกเป็น Japan แล้วกัน
Fall down seven times.
Let's go อุ้ยแล้วมี cutscene ดูดี แต่ Advisor เราก็น่าเปลี่ยนไปเป็นญี่ปุ่นเลยครับ Chapter หก แล้วครับ Specialized Production มันเยอะไปหมดเลยว่ะทุกคน ระบบอะไรมันเยอะโคตรๆเลยว่ะ เครียดว่ะ เครียดเครียดเครียดหมุนกาชาแล้วกัน กดเลย อุ้ย เปิด ได้ตัวทองเหรอ ใครอะ
Our journeys together
เชียมัน ซ่าบูซ่าว่ะ
prove most lucrative.
ตึง Production ถึง ห้าร้อย แล้วครับ โอเค quest เสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ Chapter เจ็ด Battle Ready ได้เวลาทำลาย Barbarian Outpost Level ห้า นะครับผม ต้องสร้าง Encampment ก่อน โอเค ไม่ให้กูเล่นอีกแล้ว ได้ดิ
Blast, build, battle.
สร้างช่องนี้นะฮะ Encampment สร้างไปเลย Skirmish Confirm หน้านี้ อะไรวะเนี่ย เหมือนลงดันว่างั้น ก็คือลงดันเพื่ออัพเลเวลตัวละครนะฮะ เกาหัวเลยกู ชนะแล้ว เย้ แล้วไงต่อ ขอดูมันซ่ามูซ่า Exhaust Enemy สอง turn แล้วก็เพิ่ม Damage Taken อย่างนั้นเหรอ่ะ กดมาช่องนี้มันมีชื่อคนอื่นด้วยอ่ะ ฮะ เมืองคนอื่นอยู่ตรงนี้เหรอ ชื่อใครเนี่ย ภาษา ภาษาเกาหลีเนี่ย มีคนเกาหลีอยู่ตรงนี้เหรอ จริงปะเนี่ย อ๋อ เป็น map ร่วมอย่างนี้เลย อ๋อ มี Tile Limit ด้วย คล้ายๆ Settlement Limit
ก็คือเราสามารถยึดช่องได้มีจำนวนจำกัดนะครับแต่เราสามารถเพิ่มได้เมื่ออัพไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยช่องที่เลเวลน้อยสุดจะถูกเปลี่ยนเป็นทางผ่านนะครับแล้วก็จะไม่ถูกนับว่าเป็นช่องของเราแต่ว่าทางผ่านเนี่ยจะไม่ให้ยิวหรือว่า production นะฮะและทางผ่านก็จะมี limit ของมันด้วยเหมือนกันเมื่อช่องหรือว่าทางผ่านเนี่ยมันเกิน max แล้วมันจะทำการทิ้งทิ้งช่องที่เก่าที่สุดนะครับ
เฮ้ย ผมอยากรู้ว่าไอ้ข้างล่างนี้มันคือใครวะ มันมีแบบว่า ชื่อ player คนอื่นอยู่ด้วยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไอ้หมอนี่เล่นเป็น Korea อยู่ข้างล่างอะเนี่ย กดอีโมจิด้วย <laughs> จินซีกดไลค์ว่าสั้น มันเดินช้าเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ตอนนี้พลังเรา เจ็ดพันสี่ร้อย แล้ว ลองดูดิ เท่าไหร่ละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไหวอยู่นะ เอาเลยแล้วจัดเลยแล้ว Battle anyway let's go มันจะตึงขนาดไหนเชียว อ้าวแล้วชนะด้วยเป็นไง เรียบร้อย อ๋อ ปลดล็อกช่อง โอเค อังฮาวัสกาโฟก อะไรไม่รู้ จะจะแปลนะครับ practice method โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วก็คง enjoy นะ ผมก็มารีวิวเกมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เล่นแบบเพลินๆได้อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับ See you again.